ใจเป็นรุ่นน้องอ่ะ รุ่นน้องกี่ปีเนี่ยอย่างเยอะ
สาม
63ไปแล้ว เฮ้ยเรา47อะ
<laughs>
น้องขำเลยอ่ะ จีอีกทุกคน
โอ้โหเกินไป
พี่หมอ นี่ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับสุดหล่อค่ะทุกคน
เป็นชาวปารีสใส่หมวก
แบบว่ามาพร้อมกับชุดจากที่ทำงานหรือเปล่า ที่เรียน
จากที่เรียนดีกว่า
ที่
จากมหาลัย
น้องเรียนเก่งเนาะเรียนวิทย์วัดจุฬาด้วยอะตกใจเป็นรุ่นน้องอะ รุ่นน้องกี่ปีเนี่ยโอ้อย่างเยอะอย่างเยอะ
ผม 63
63ไปแล้ว เฮ้ยเรา47อะ น้องขำเลยอะ
ไม่มันเยอะเพราะแบบจะมีแบบมีพี่ๆหลายๆคนเวลาอย่างเช่นแบบพี่เตอย่างเงี้ยเวลาบอกเขาแบบผมรุ่น63อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบโอ้
นี่
เจ็บนี้ จำไปจนตายเจ็บนี้ ไม่มี
โอ้เจ็บปวดเจ็บปวด
เขาคอยจับหัวใจแล้วโอ้เจ็บปวด
โอ้เจ็บปวดเจ็บปวดจริงๆแต่ว่าแบบไม่ได้เราก็ยังไงอายุไหนเราต้องดูแลผิวใช่ไหมคะเราก็ขอมาดูแลผิวหน้าความใสดูดิใสมากหล่อมากเดี๋ยวเสร็จเราขอแบบเลเซอร์ผิวให้นิดนึงแล้วก็แบบคุมสิวนะซึ่งเป็นเลเซอร์ที่แบบเด็กๆฮอตฮิตมากมันแบบสามารถทำแล้วก็แบบว่าโดนแดดทำงานได้หมด
ใช่ครับฝากคุณหมอด้วยครับ
ดีที่สุดค่ะมาหาบ่อยๆนะหล่อมากเย้ เดี๋ยวพี่อาจจะยิงกดสิวแล้วก็ยิงขนออกให้ด้วยได้ปะยิงเส้นขนออกใช่ตรงแก้มเนี่ยแต่ว่าหนวดไม่เป็นไรที่ว่าปัญหาที่เห็นตอนนี้เลยจากไฟเนี่ยน่าจะเป็นขนเล็กๆที่หน้าที่ทำให้มันแบบอุดตันง่ายขึ้น
อ๋อขน ได้ครับ อ๋อเกี่ยวด้วยเหรอฮะ
โอ้ยจะบอกว่าเป็นทุกคนน้องอันดาก็เป็นอะจะเลเซอร์ขนเฉพาะจุดแล้วก็คุมสิวให้นิดนึงไม่กล้าทำเยอะเพราะน้องหน้าแห้งค่ะเร็วเครสู้ๆบอกว่าไม่มีใครรอดสักรายเลยตอนกดฉีดสิวอะพอละพอละมา เคยยิงขนไหมคะ
ไม่เคยฮะ
โอเคมัน
อ๋อเคยยิงหนวด
อ๋อ
อันเดียวกันป่ะฮะ
ใช่แต่ว่าต้องดูว่าเลเซอร์ที่น้องใช้กับที่นี่ใช้เหมือนกันหรือเปล่าตัวนี้ที่นี่
ทำที่นี่เหรอฮะ
อ้าวนี่เหมือนกันเหรอตายแล้วน้องเป็นลูกค้าที่นี่เหรอเนี่ย
ก็ <laughs> ใช่แต่ทำที่ภูมินาครับ
อ๋อเหรอโอเค อ๋อโอเค
ครับ
มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น
โอ้ยร้อน
เลเซอร์รีจูใช่ใช่เป็นลมแล้วยัง นี่ขนาดทำแค่แก้มแต่เดี๋ยวจะรู้สึกว่าผิวแบบใสขึ้นเพราะ
อื
ว่าพวกแบบ
ม
อาจจะทำให้รู้สึกว่าสิวมันดีขึ้น นิดนึงนะโอเคนะคะตัวนี้จะเป็นเลเซอร์รีจูที่ช่วยแบบว่าทำให้ที่กดไปมันแห้งลงแล้วก็แผลมันจะ
อืม
หายเร็วขึ้นแผลจากกดสิวอะค่ะมันจะหายเร็วขึ้นแล้วก็คุมความมันแต่ว่าประเด็นคือมันไม่มันนะสิอาจจะยิงไม่ต้องเยอะมากเนาะไหวไหมคะ
อ่าครับ
มีคนมาหานะคะสุดหล่อ
แอบเผลอหลับไปแล้วงีบนึง
ดูดีนี่จะบอกว่า
<laughs> สบาย
ไหนกระเถิบมือทางนู้นสิให้ดูหน้าที่หล่อมากจริงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่ๆในคลินิกคือแบบน้องเขาหล่อกว่าใน IG อีกทุกคน <laughs> จริงๆจริงๆแต่เธอตัวจริงเธอมีเสน่ห์มากจริงกว่าในรูปเห็นไหมเห็นไหมชอบเด็กสมัยนี้ดูสิอ่อนน้อมถ่อมตนน่ารักที่สุด
โอ้โหเกินไป เกินไปมาก ขอบคุณครับ
<laughs> อันนี้น้องภูวินก็ทำตัวโฟโนนะคะ มันเป็นตัวที่ช่วยน้องให้ผิวชุ่มชื้นมากเลย
งั้นฝากหมอด้วยนะครับ
ซูมซูมไม่ใช่ <laughs> ได้เลย เดี๋ยวจัดการให้นะคะนี่